ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพ็กมาเล่าสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของ1ใน72ปีศาจที่คอยรับใช้โซโลมอนนะครับเรื่องราวของปีศาจตนนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ Sitri เป็นปีศาจตนที่12ในแดนนรกครองตำแหน่ง Great Prince คุมแดนเหนือเป็นเจ้าชายแห่งความรักและราคะมี60พยุหเสนาใต้บังคับบัญชา Sitri มักปรากฏกายด้วยใบหน้าของเสือดาวปีกกริฟฟินและสามารถกลายร่างเป็นหญิงสาวรูปงามตามแต่นายผู้เรียกจะสั่งในบางครั้ง Sitri ก็จะปรากฏกายพร้อมกับภรรยาซึ่งก็คือ Nephthys Sitri สามารถทำให้ผู้หญิงรักกับผู้ชายและผู้ชายรักกับผู้หญิง Sitri สามารถเผยความลับต่างๆของผู้หญิงและลอกเลียนแบบได้ Sitri สามารถทำให้หญิงสาวเปลือยกายได้ Sitri จะแข็งแกร่งที่สุดในช่วงเดือนพฤษภาคมในวันที่ 15 ถึงวันที่ 20 พืชประจำตัวของ Sitri คือดอกไฮยาซินดอกไฮยาซินคือสัญลักษณ์แห่งการเกิดใหม่เป็นดอกไม้ที่มีรูปร่างคล้ายระฆังน้อยยามแรกผลิดอกและมองดูคล้ายดาวห้าแฉกยามบานสะพรั่งและด้วยคุณสมบัติเด่นของไฮยาซินคือกลิ่นอันหอมหวานทำให้มันเป็นดอกไม้ที่นิยมมากในราชสำนักของยุโรปดอกไฮยาซินจะไม่มีวันตายเพราะเมื่อมันโรยรามันจะบานให้ชื่นใจอีกครั้งเพียงแค่นำหัวของมันไปฝังไว้ใต้ดินไฮยาซินจึงเป็นดอกไม้แห่งความรักเป็นการเริ่มต้นของความรักและความรักที่ไม่มีวันตายเอาล่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Sitri 1ใน72ปีศาจที่คอยรับใช้โซโลมอนนะครับสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันแต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ